ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิงโพสต์กลางดึกครับ แฟนคลับส่งกำลังใจและเป็นห่วงหนักมากครับ ล่าสุดทางด้านครูหมอนอิง ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงนะครับ ได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับ โดยมีข้อความที่บอกว่า คนร้ายถือมีดเข้ามาประชิดตัว จะฟันคนอยู่แล้ว ไม่ให้แจ้งความจะทำอย่างไรนะครับนี่ก็คือข้อความล่าสุดจากคุณครูหมอนอิงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยบางส่วนก็ค่อนข้างงงนะครับ ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ แต่ก็มีบางส่วนครับทุกคนที่โยงไปถึงโพสต์ของแม่หน่อยครับ ซึ่งเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยแม่หน่อยได้มีการโพสต์ข้อความที่บอกว่าทำผิดแล้วโทษคนอื่น เอามีดมาฟันเขาถึงเฮือนนะครับ เขานิสัยแบบนี้ คุกไม่ได้มีไว้ขังหมาเด้อนะครับ เดือดร้อนมาช่วยหลานตลอดสิเป็นแบบนี้ไม่ต้องมาเผาผีกันแล้วนะครับ คือแม่หน่อยน่าจะโมโหมากก็เลยแบบว่าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะทุกคนวันนี้เราเห็นข้อความแม่หน่อยหลายคนก็งงว่า อ่า คือบางทีหลายคนก็คือแปลเป็นหลายความหมายนะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รู้เลยว่าแม่หน่อยเนี่ยก็น่าจะโมโหมากนั่นเองครับทุกคนเนาะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านครูหมอนอิงออกมาโพสต์อีกนะครับทุกคนคนร้ายถือมีดบุกเข้ามาประชิดตัวจะฟันคนอยู่แล้ว ไม่ให้แจ้งความจะทำอย่างไรนะครับ โอ้ทางชาวเน็ตก็คอมเมนต์แตกกันมากๆเลยบอกว่า โอ้กล้องวงจรปิดก็มีแจ้งความเลยครับ คือหลายคนก็โยงไปต่างๆนานาครับว่าสรุป อ่า ครูหมอนอิงเนี่ยเจอคนร้ายจริงหรือเปล่าหรือว่า ไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรไปโพสต์นะครับ ถึงบุคคลบุคคลหนึ่งนั่นเองครับทุกคนที่เป็นประเด็นเนาะซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาแหละครับทุกคนที่มีประเด็นดังกล่าวก็คือนะครับทางด้านคุณอาเนาะของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องบ้านของน้องนะครับว่าอ่าแล้วก็ขีดเส้นแดงให้เท่านั้นเท่านี้นะครับอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ขึ้นรูปเอาไว้นี่ครับทุกคนก็โอ้โหต้องบอกได้ว่าช่วงนี้คือส่งกำลังใจอย่างเดียวเลยครับนะอ่าครูหมอนอิงเนี่ยเพิ่งโพสต์ล่าสุดเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้วเลยนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็เอามาให้ทุกคนมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับแล้วก็ช่วยกันแปลความหมายหน่อยครับทุกคนว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยหมายถึงใครแล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงโพสต์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับที่โพสต์ตัดพ้อถึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับว่าโอ้โหนะครับอุตส่าห์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนึกว่าคนคนนั้นเป็นคนในครอบครัวแต่ก็มาทำกับแม่หนูได้นะครับพอในเวลาต่อมาเนี่ยแม่หน่อยก็โพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หน่อยไม่ได้โพสต์สาธารณะนะครับทุกคนต้องบอกว่าแม่หน่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะกรองเพื่อนนะครับคือไม่โพสต์สาธารณะเลยนะครับแล้วก็แต่ก็ไม่วายครับก็ต้องหลุดอยู่แล้วแหละเพราะว่าเพื่อนแม่หน่อยเนาะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับนะแล้วก็มีข้อความนี้ออกมาครับทุกคน ทางด้านนะครับแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างแม่หมีภูเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ เช่นเดียวกันครับให้กำลังใจน้องนะครับโดยแม่หมีภูได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับกำลังจะไปได้สวยย่อมมีมารมาขัดขวางแต่เชื่อแม่นะครับนอกจากพ่อแม่และครอบครัว เอฟ ซี นี่แหละที่จะตุ้มเอาลูก แล้วความดีความกตัญญูของลูกเนี่ยจะคุ้มครองลูกไม่แพ้ภัยไม่แพ้มารใดๆจากใจแม่ฮักคนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อความจาก แม่หมีภูครับทุกคนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ก็ได้มีการโพสต์นะครับรูปของน้องนะครับแล้วก็โพสต์ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ได้โพสต์รูปคู่กับลูกสาวแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับ เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
ต้องบอกเลยนะครับว่าปังแน่นอนครับสำหรับน้องบิวจิตรชริยานะครับเนาะ
เสียงแตกเนาะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับบางคอมเมนต์เนี่ยก็คือ
ในส่วนของน้องบิวจิตรชริยานะครับอุ้มอิมก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับ
ให้กำลังใจน้องนะครับแล้วก็ ทราบเรื่องราวหลายเรื่องราวครับทุกคนที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบางเรื่องอุ้มอิ่มไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับก็ต้องมาอ่านคอมเมนต์จากพี่ๆ
ช่วงนี้คือโอ้โหงานแน่นมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอ่าอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คืออ่าของทางด้าน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องนะครับไม่เคยออกมาโพสต์อะไรแบบนี้เลยเนาะเกี่ยวกับอะไรที่ลบๆแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าน้องก็คงเหลือทนหรือว่าเหลืออดจริงๆนะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้นะครับนะซึ่งวันนี้ก็ได้กำลังใจล้นหลามครับล่าสุดเลยครับทุกคนพี่แองจี้นะครับก็ได้มีการไลฟ์สดครับขณะที่กำลังแต่งหน้าอยู่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเมื่อล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับทางพี่แองจี้เนี่ยก็โอ้โหก็ไลฟ์สดเลยนะอุ๋งอิ๋งก็ยังแบบ น่าเศร้าแล้วก็มีอาการไอนะครับทุกคนเนาะ หลายคนก็ไปส่งกำลังใจให้น้องบอกว่าให้น้องยิ้มหน่อยนะครับให้น้องแบบว่าสู้ต่อไปนั่นเองนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็คือให้กำลังใจก็เป็นเรื่องในครอบครัวนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของตรงนี้น้องมิมก็ไม่สามารถฟันธงได้จริงๆว่าเรื่องจริงๆแล้วมันเกิดอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนกับแม่หน่อยแล้วก็ครูหมอนอิงเขาก็โพสต์ไปในแนวโน้มเดียวกันนะครับไปไปในแนวเรื่องราวเดียวกันนะครับก็คิดว่าครูหมอนอิงเนี่ยก็ต้องโพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้แน่นอนนะครับชาวเน็ตก็โยงกันไปต่างๆนานาครับวันนี้นะครับนะหลายโพสต์มากๆเลยนะครับวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องเนี่ยโพสต์ให้กำลังใจเยอะมากๆแล้วก็ พี่ๆสมาชิกในวงทุกคนนะครับโพสต์แล้วก็แท็กน้องอุ๋งอิงทุกคนเลยนะครับวันนี้เนาะเราก็เห็นทุกคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจน้องแล้วก็ตื้นตันใจนะครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาบ้านฮักบ้านโฮมฮักต่างๆหรือว่าบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญก็โอ้โหพากัน save น้องสุดฤทธิ์เลยวันนี้ด้อมออก็คือแบบว่าวันนี้คุยกันทั้งวันเลยนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสต้องบอกว่าวันนี้ก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็รู้สึกกังวลไปด้วยเพราะว่าโอ้โหวันนี้เนาะทุกคนแชทมาหาอุ้มอิ่มคือแบบ โอ้โห เยอะมากๆตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับ ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนี่ยจนได้แบบรีบวิ่งขึ้นรถนะครับ แล้วก็มาคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เลย เพราะว่าโอ้โหแชทแตกมากๆใน Facebook ส่วนตัวคือแบบเด้งขึ้นมาแบบจนอุ้มอิ่มทำงานไม่ได้เลยนะวันนี้ <laughs> นะครับนะ ก็โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องก็คือน่ารักแล้วก็ save น้องเยอะมากๆเลยนะครับนะ คนเราครับทุกคนวันๆเนี่ยโอ้โห แปดพัน เรื่องจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องแบบครอบครัวเนาะ เรื่องการเมืองเรื่องความเชื่ออะไรต่างๆครับทุกคนเป็นสิ่งที่แบบมันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหา ต่อไปยังไงนั่นเองครับทุกคนเนาะ เหมือนที่แม่หมีภูพูด แล้วก็ต้องบอกว่า มี เอฟ ซี อาจจะบอกว่าเป็นวงในหรือว่าทราบข่าวมาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะตอนนี้นะครับ เห็นว่า ทางด้านอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเหมือนกับได้มีการพูดคุยกันแล้ว แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากนะครับเนาะ ก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะมีมกับกระแสก็คือรีบมารายงานข่าวให้ทุกคนได้รับทราบกันเลยวันนี้ครูหมอนอิงก็คือโพสต์แบบว่าคือแบบช็อตสุดท้ายเลยนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยคือโพสต์ให้กำลังใจน้องกันหมดแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าต่างๆ แล้วก็ดราม่าก็คือเกิดขึ้นแล้ววันนี้ครูหมอนอิงก็คือเป็นคนสุดท้ายเลยก็ว่าได้ครับที่มีการโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้ร้ายนี้นะครับซึ่งหลายคนก็ตีความไปหลายความมากๆนะครับทุกคนน้องมิมก็อ่านทุกคอมเมนต์ครับคอมเมนต์มาได้เลยนะวันนี้ต้องบอกว่าอุ้มอิมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆใครรู้สึกยังไงเนาะเราก็นั่นแหละครับทุกคนสู้ไปพร้อมๆกับน้องนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องเนาะอยู่ข้างๆน้องแล้วก็รอ support น้องดีกว่าบางคนบอกว่าเป็นเรื่องในครอบครัวไม่อยากเข้าไปยุ่งเลยนะก็รอติดตามผลงานน้องอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะสำหรับคนที่คอมเมนต์ในในแนวบวกๆนะครับก็รักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับคุณครูหมอนอิงสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิมข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะครับแล้วก็ดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสทุกๆวันนะครับ